กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวสุขทุกคนนะครับ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องจากกระทู้เหมือนเดิมครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นสมัย 2,500 ต้นๆนะครับ สมัยที่ยาฆ่าแมลงยังคงไม่เป็นที่แพร่หลาย ยุคนั้นจะเป็นการทำเกษตรกรแบบธรรมชาติเสียมากกว่า ก่อนอื่นขอขอบคุณเจ้าของกระทู้ด้วยนะครับ ในอดีต เรือกสวนชาวนาชาวเขา ส่วนใหญ่จะอยู่ห่างออกจากหมู่บ้าน ลัดเลาะไปตามไหล่เขา ใกล้บ้างไกลบ้าง เนื่องจากพื้นที่ปลูกพืชดีๆนั้นหายากมาก แต่ละครอบครัวจึงต้องเดินเข้าป่าลึก เพื่อถากถางจับจองกันเองตามพละกำลัง ด้วยระยะทางจากบ้านมาไกล จึงเกิดความระแวงจากแขกที่ไม่ได้รับเชิญ จะมาเก็บผลผลิตของเราไป โดยไม่ได้รับอนุญาต จึงต้องมีพิธีบางอย่างเกิดขึ้น เริ่มจากการเตรียมสำรับกับข้าว ของคาว ของหวาน และเหล้า เอาไว้สำหรับเซ่นไหว้จนครบ จึงเริ่มสวดด้วยคาถาอาคมที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น คาถานั้นเป็นคาถาที่สาปแช่งให้ผู้ที่เอาของจากไร่ไปโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ให้มีอันเป็นไป หลังจากนั้นหัวหน้าครอบครัวก็จะสั่งคนในบ้านว่า ห้ามกินของในไร่อันเป็นเด็ดขาด จนกว่าจะถึงฤดูเก็บเกี่ยว แต่แล้วเรื่องก็เกิดขึ้นจนได้ ครอบครัวนี้มีลูกหลานหลายคน หลายวัย ตัวเด็กชายตัวเล็กๆ ติดตามพ่อแม่ไปทำงานในไร่ ทั้งพ่อทั้งแม่ มัวแต่ยุ่งกับงานในไร่ จึงไม่ได้สนใจลูกฝ่ายชาย ที่มัวแต่เล่นเพลินด้วยความหิว จึงคว้าเอาพุทราหนึ่งเข้าปากไป และตามด้วยอีกผล ด้วยความอร่อยอร่อย กระทั่งเย็นฉ่ำ สามพ่อแม่ลูกจึงเดินกลับเข้าไปในหมู่บ้าน ภรรยาหุงอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อย จึงเรียกทุกคนมาล้อมวงกินข้าว หลังจากที่ไม่ได้กินด้วยกันมานาน หลังจากที่กินไปได้ไม่นาน ลูกชายคนเล็กก็ล้มตัวลง ตัวโก่งงอ ปากร้องว่าปวดท้อง แม่ตกใจลนลาน รีบไปหายาสมุนไพรแก้ปวดท้องมาให้กิน แต่อาการก็ยังไม่ทุเลาลง คนเป็นพ่อเห็น จึงเริ่มเอะใจแล้วว่า อาการปวดท้องแบบนี้ไม่ธรรมดาซะแล้ว ในใจคิดว่า ขอให้อย่าเป็นดังที่คิดเลย ทนไม่ไหวเต็มทีจึงถามลูกว่า ตอนกลางวัน นอกจากกินข้าวที่เตรียมมา แกไปกินอะไรอีก ลูกชายฝืนตอบอย่างยากเย็น พุทราครับ คนเป็นพ่อตกใจ จึงถามกลับไปว่า พุทราที่ไหน ลูกตอบกลับมาว่า ในไร่เรา พ่อได้ยินแบบนั้นใจหล่นวูบ เป็นดั่งที่คิดไว้จริงๆ พ่อรีบเตรียมของที่จำเป็นใช้สำหรับไหว้ คว้าไฟฉาย แล้วรีบไปที่ไร่นั้นทันที หนทางไปไร่นั้นมืดมิดสนิท มีแต่แสงไฟฉายนำทางวูบวาบเท่านั้น เหนื่อยจนแทบขาดใจ เมื่อไหร่จะถึงไร่เรากันนะ เมื่อถึงไร่แล้ว วางเครื่องเซ่นลงพร้อมจัดแจง พ่อจับไปที่ใจยังเต้นตุบๆอยู่ ปากแทบจะท่องคาถาไม่เป็นคำแล้ว หลังจากว่าคาถาคลายคำสาปแช่งเสร็จ เชื่อว่าบนนั้นถูกคลายแล้วอย่างแน่นอน พ่อจึงรีบแล้ววิ่งกลับไปอย่างไม่คิดชีวิต ทันใดที่พ่อวิ่งกลับมาบ้านอย่างกระหืดกระหอบ ขึ้นมาบนบันได แล้วพร้อมกับถามเมียว่า ลูกเป็นอย่างไร เมียหันหลังให้ เห็นแต่หัวกับเท้าลูกพาดบนตัก พร้อมกับพูดว่า ลูกเราเสียแล้วพี่ พร้อมกับเสียงสะอึกสะอื้น ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด คนเป็นพ่อเห็นแบบนั้นก็อดไม่ได้ที่จะน้ำตาคลอเบ้า แข้งขาอ่อนแรงทรุดลงทันที เราช้าไปเสียแล้ว ใจคิดแต่โทษตัวเองว่าช่วยลูกชายไว้ไม่ได้ จึงปล่อยโฮไปตามเมียอีกคน ร่างลูกถูกคลุมด้วยผ้าขาว บนหัวนอนมีโคมน้ำมันก๊าซจุดตั้งไว้ทั้งคืน รุ่งเช้า ญาติพี่น้องช่วยกันจัดพิธีฝังศพตามมีตามเกิด ด้วยบรรยากาศที่แสนโศกเศร้า ครอบครัวหนึ่งต้องสูญเสียลูกชายด้วยความคับแค้นใจ พืชผลในไร่กับชีวิตของลูกชาย หาแลกได้คงไม่เอาอันใดนอกจากชีวิตของลูกชาย เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับชาวเขากันเองด้วย การใช้มนต์ดำเพื่อรักษาพืชผล จึงต้องทำอย่างระมัดระวัง แต่สำหรับพ่อที่เสียลูกไป คงไม่อยากใช้อีกเลยตลอดชีวิต ส่วนประเด็นที่ว่าเด็กอาจจะเป็นโรคบางอย่างนั้น อันนี้ไม่แน่ครับ เพราะได้ฟังมาจากอีกที่เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆ เรื่องของการสาปแช่งมนต์ดำก็ยังคงเหลืออยู่ครับ หากชอบฟังเรื่องหลอนๆแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ